การเปลี่ยนหลอดไฟสำหรับจักรโพ้งนะคะ หลอดไฟจะอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ หมุนตามเข็มนาฬิกานะคะ หมุนตามเข็มนาฬิกา หมุนไปเรื่อยๆจนกว่า หลอดไฟเขาจะลงมา อ่า เขาก็จะร่วงลงมาแบบนี้นะคะ มันจะเป็นหลอดเกลียวนะคะ หลอดที่ได้ไปใหม่ก็คือ ก็คือสอดเข้าไปตรงนี้นะคะ สอดเข้าไปให้สุดแล้วก็หมุนทวนเข็มนาฬิกาสำหรับล็อกนะคะ อ่า ก็หมุนเข้าไป ไม่ต้องหมุนแน่นมากนะคะ แต่แค่ แค่รู้สึกว่าแน่นแล้วหมุนไม่ได้แล้วก็คือพอเนี่ยค่ะ ไม่ ไม่ต้องล็อก ไม่ต้องล็อกแน่นมาก แค่ตรงนี้